ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องครับบางไม่กี่บาทเก็บเรื่องราวมาแบ่งปันครับวันนี้ผมอยู่ที่ นี่ฮะน้ำตกน้ำตกสาริกาจังหวัดนครนายกครับพาเพื่อนๆไปชมอ่าธรรมชาติของน้ำตกสวยๆกันณสถานที่แห่งนี้นะครับผมมาช่วงนี้ก็เวลาประมาณ อ่าช่วงบ่ายๆนะน้ำตกกำลังสวยนักท่องเที่ยวก็มากมายเยอะแยะที่นี่นะครับวันนี้ก็เป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจครับก็ไปชมวิวบรรยากาศความงดงามของธรรมชาติน้ำตกสวยๆกันด้านในกันเลยครับไปกันแล้วครับตรงนี้ก็จะมี ค่าเข้าไป สถานที่เที่ยวน้ำตกด้านในนะครับบริการก็ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็สี่สิบบาทส่วน เด็ก เด็กนี่เท่าไหร่เอ่ย ผมมองไม่เห็นนะเพื่อนพี่น้องครับ เข้าไปก็ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหลากหลายมากมายหลากหลายครับมาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้กันครับเพื่อนพี่น้อง โอเคได้ละ นี่ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับตั๋วตกอยู่ท่านละ เท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบ
ไหนขอดูหน่อยครับสี่สิบ สี่สิบบาทเพื่อนพี่น้องครับอ่าผู้ใหญ่นะฮะผู้ใหญ่สี่สิบบาทแต่ว่ามีราคาเด็กเด็กก็ยี่สิบบาทนะฮะส่วนพี่น้องที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติก็สองร้อยบาท เด็กก็หนึ่งร้อยบาทนะเพื่อนพี่น้องครับสถานที่แห่งนี้ก่อนที่เราเข้าไปก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วพวกผมก็ได้ตั๋วเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนพี่น้องครับ เราก็จะได้เข้าไปอ่าน้ำตก สาริกากันเลยนะเพื่อนพี่น้องโอ้โหวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะพอมาก็ประมาณ บ่ายเกือบจะบ่ายสองนะเพื่อนพี่น้องครับก็ผู้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวโอ้โห วันนี้ เห็นแล้ว ก็ มีความสุขนะฮะที่ได้เห็นนักท่องเที่ยวมีโอกาสมาเที่ยวกันตรงนี้เป็นทางเข้าไปนะฮะแล้วก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยอุ๊ย ร่มรื่นมากๆนะเพื่อนพี่น้องครับ เมื่อสักครู่ที่ผมเห็นเป็นสายน้ำลงมาดิ้วอยู่นู้นนะเพื่อนพี่น้องอยู่ริ้วๆนั่นนะฮะเดี๋ยวเราตรงนี้เป็นบรรยากาศ ให้ร่มรื่นมากๆอ่ะโอ้โห ไปไปกันเราก็ต้องมาเก็บภาพตรงมุมก่อนที่จะเข้าไปอุทยานก่อนนะฮะ เป็นไงฮะเขียว สดชื่นสดชื่นนะฮะ รู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกนะเขียวนะอุ่นมาพักผ่อนกันได้นะพี่น้อง
เข้าไป
เดินได้เลยค่ะ
โอ้โหต้น มี เป็นต้นอะไรนี่เกาะกินเยอะมากๆนะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับประทานอาหารนะครับมีนักท่องเที่ยวมาปูเสื่อปูโต๊ะนะเอาเก้าอี้มานั่งกัน สวยมากๆเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนน้ำจะตก โอ้โห เป็นอะไรที่ช่วงนี้ น้ำน้ำหลากน้ำเยอะมากๆนะเป็นช่วงฤดูฝนเพื่อนพี่น้องครับโอ้โห สวยงามจริงๆนะครับมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยว อ่าเล่นน้ำกันนะครับพักผ่อนหย่อนใจกันที่สถานที่น้ำตกแห่งนี้ โอ้โหให้ความบรรยากาศนะฮะร่มรื่นสดชื่นสดชื่นครับเพื่อนพี่น้องครับ น้ำตกสาริกาเวลานี้นะฮะโอ้โหน้ำใสไหลเย็น ไม่เห็นตัวปลา <laughs> ก็เป็นที่สนุกสนานของนักท่องเที่ยวเลยครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะฮะหลังจากที่เล่นน้ำมาแล้วก็จะมีบริการอาบน้ำให้นักท่องเที่ยวชายหญิงแยกชายแยกหญิงนะฮะ นี่อยู่ด้านนี้นะครับเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อครับ นี่คือน้ำตกสาริกาเพื่อนพี่น้องเป็นอะไรที่ ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับตอนนี้ ลื่นลื่นลื่น
เปล่าเข่าไม่ดี เข่าเกือบพลิก
เราเดินขึ้นไปนะครับพี่น้องข้างบนไปที่น้ำตกที่โอ้โหมีความสวยมากๆนะพี่น้องน้ำตกตรงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับโอ้โหนะฮะเดี๋ยวแวะไปดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ว่ามีอะไรเอ่ยโอ้โหนี่ ร้อนครับร้อนร้อน โอ้โห บรรยากาศจริงๆนะเพื่อนพี่น้องครับ โอ้โหไทยแถว ผมก็ได้จะนำภาพเก็บความประทับใจความอ่าสดชื่นสดใสของแนวธรรมชาติให้เพื่อนพี่น้องได้ชมกันนะฮะเวลานี้นะครับ เป็นเป็นทางลงมาเลย นี่ไม่ต้องพูดถึงฤดู ช่วงเข้าหน้าแล้งนะฮะ <laughs> นะนี่ คงจะมีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจมากกว่านี้นะครับโอ้โหกับน้ำตกสวยๆนะฮะเย็นๆน้ำตกสาริกานครนายกครับเดี๋ยวเดินไปดูตรงนี้หน่อย ก็ก้อนหินก้อนกรวดเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องครับก็ระวังระวังกันนะ โอ้โหไปดูตรงนี้เป็นน้ำไหลมาจากข้างบนนะในจุดนู้นนะฮะมีชั้นล่างครับ เด็กๆน้องๆหนูชอบมากครับน้ำตกที่มันไม่ลึกและใสมากพี่น้อง ดูความใสของน้ำนะฮะโอ้โห ก้อนอิฐก้อนหินเลยนะโอ้โหเย็นชื่นใจ บรรยากาศแบบนี้ โอ้โหตาฟิว ฟิวนี้นะฮะสวยจริงๆน้ำตกที่นี่ เป็นที่ชอบชอบชื่นชมชื่นชอบของนักท่องเที่ยวทั้งเด็กเล็กเด็กน้อยทั้งหญิงทั้งชายนะครับ เดี๋ยวก็พาขึ้นไปข้างบนอีกนะฮะยังมีข้างบน หน่อยที่ยังเดินไม่หมด <laughs> ก็เก็บความสวยความงามภาพมันไปเรื่อยๆครับตรงนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปขึ้นมาแบบ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะฮะ โอ้โหเริ่มเห็นอะไรลำไรลำไร สวยจริงๆ ตรงนี้ก็ระวังหน่อยนะฮะไม่มีขอบแต่เป็นสะพานทางนี้เชื่อมโยงขึ้นเอ่อเชื่อม เชื่อมต่อไปถึงนู่นนะฮะมีน้องๆเด็กๆมา นี่ฮะโอ้โห ระวังลื่นนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสวยๆอีกนะฮะอีกชั้นหนึ่งที่ขึ้นไปบนนะฮะ จนเราเห็นน้ำตกแล้วสวยมากๆเลย เดี๋ยวขึ้นไปดู โอ้ระวัง
ครับพี่
ก็มีนักท่องเที่ยวเดิน สวนกันไปสวนกันมาส่วนที่นักท่องเที่ยวที่ที่มาก่อนก็ได้เก็บ ความสุขความประทับใจเรียบร้อยเก็บภาพเก็บความ รู้สึกดีๆนะฮะที่ได้มาเห็นธรรมชาติป่าเขาน้ำตกแห่งนี้ ก็กลับกัน ส่วนพวกเรา เพิ่งมาถึง ก็เก็บความงดงามของบริเวณน้ำตกนี้ก่อนนะเพื่อนพี่น้องโอ้โห สวยมากๆฮะน้ำตกสาริกาเวลานี้โอ้โห โอ้สาริกา เวลาเจ้าไหลลงมาโอ้โห วิวหลักร้อย หลักล้านแล้วครับเพื่อนพี่น้องหาที่ไหนไม่ได้แล้วธรรมชาติล้วนๆเลยขาวโพลนเป็นฟอกฟองมาเลยนะน้ำตก บอกได้เลยครับว่าหายเหนื่อยครับ โอ้โห
แล้วเอาลูกไว้ริมแทนที่เอาลูกไว้ริมในมือไว้ริมนอก
ก่อน จอย ไปบอกไปเดินอย่าเหยียบน้ำนะเดินตามหลังพี่เต้ยนะ ลวกล่องเดินลงน้ำเลยเรียบร้อยเลย
โอ้โห หลังจากพักเหนื่อย ชื่นใจน้ำมันเย็นเย็น ละอองน้ำทับผิว อ่าปะทะ พวกเรานะเย็นมากๆเลย ก็ไม่สูงไม่ชันกันไปทางขึ้นก็เนี่ยครับเพื่อนพี่น้องครับ ทางขึ้นสะดวกสบายครับเป็นบันได เทคอนกรีต เป็นขั้นๆขึ้นมาเลยให้พวกเรา เดินขึ้นได้สบายก็ระวังที่น้ำมันแฉะๆลื่นๆอาจจะลื่นนะค่อยๆเดินขยับกันเข้ามาทีละก้าวทีละก้าว <laughs> ส่วนตรงนี้เขาไม่ให้ขึ้นแล้วนะฮะช่วงนี้เป็นหน้าฝน อาจจะไม่ได้รับความปลอดภัยเพื่อนพี่น้องตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้รับความปลอดภัยก็ไม่ให้ขึ้นไป เดี๋ยวเราขึ้น อ่าจุดชมวิวตรงนี้ก่อน อืม เย็นชื่นใจเพื่อนพี่น้องครับเห็นแล้วแม่ คุ้มค่ากับ การได้มา เที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้ โอ้โห แม่เจ้าประคุณทางช่องครับ ช่างสวยช่างงดงามจริงๆขาวโพลนไปด้วยฟอง ของอากาศนะ ครับเพื่อนพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็นำพาสายตาดวงจิตดวงใจของเพื่อนๆเข้ามาชมวิวบรรยากาศธรรมชาติสวยๆของน้ำตกสาริกาจังหวัดนครนายกโอ้โหสวยงามจริงๆนะฮะมีโอกาสมีเวลาวันว่างวันพักผ่อนก็มาเที่ยวมาชมกันนะครับที่นี่น้ำตกสาริกาครับไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ BAN ไม่กี่บาทครับ ก็วันนี้ก็ขอเอาไว้ตรงนี้ก่อนสวัสดีครับ